สวัสดีค่ะริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มีน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมีนในเดือนมกราคมปีใหม่เดือนใหม่แล้วพศใหม่แล้วตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
ค่ะ อื ม มาเลยค่ะน้องปลาอืม
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม น้องปลาเนี่ยนะ ตัวตนของน้องปลาพิมพ์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าช่วงจังหวะอะไรต่อมีอะไรที่เกิดขึ้นในเดือนนี้
ค่ะ
จะต้องดีกับปลาทุกอย่างปลาต้องคิดไว้แค่อย่างเดียวว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ที่เกิดขึ้นจะต้องดีกับฉันเพราะเป็นเดือนลาภะเป็นเดือนที่มีความโชคดีมีอะไรที่ได้มาง่ายๆมีโอกาสมีทุกอย่างที่เข้ามาแบบชนิดที่ว่าไม่ได้ให้ใครนะให้คุณเลยเพราะว่าอะไรพิมพ์ต้องเตือนไว้ก่อนเพราะเป็นเดือนที่ดาวศุกร์กับดาวพระราหูทับคุณคุณจะรู้สึกถึงความแบบว่าไม่แน่ใจไม่ชัดเจนหรือตัดสินใจอะไรที่รู้สึกว่าลังเลตลอดนะใบแรกเลยค่ะมาเป็นนี่เลยเจ็ดไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มีสิ่งดีๆเข้ามาหลายรอบเต็มไปหมดเลยแต่คุณรู้สึกแบบไม่อยากจะรับไม่อยากนู่นนี่นั่นเหมือนมีการอะไรนิดนึงอ่ะได้รับการปฏิเสธจากข้างในอ่ะอ่านะแล้วก็มา
อืม ไม่แน่ใจ
ใช่มาอีกใบเลยค่ะเดทค่ะเห็นไหม
โอเคค่ะ
เดทคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เดทคือการเกิดอ่าเดทคือสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเริ่มแบบนับหนึ่งอ่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นคือเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความโชคดีแน่นอนคุณต้องแน่ใจก่อนว่าเออฉันก็มีดีนะ
อืม
ฉันก็มีสิ่งดีอ่ะสิ่งดีก็เลยเข้ามาฉันคิดดีฉันก็เลยได้สิ่งดีเข้ามาฉันทำดีฉันก็ได้สิ่งดีเข้ามาฉันมีความเก่งความสามารถฉันก็ได้สิ่งดีๆเข้ามาคือทุกอย่างอ่ะเราต้องมั่นใจในตัวเองมั่นใจว่าเราดีพร้อมเราดีทุกอย่างแล้วแล้วสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราได้เจอสิ่งที่เราได้สัมผัสหรือแม้แต่การเทียบอ่าการเทียบเชิญการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเติบโตได้ในอนาคตแน่นอนอ๋องั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยสำหรับเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะการงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะเด็กถือถ้วยค่ะโอ้ก็แอบส่องแอบมองก็เริ่มแบบคิดนะแต่ก็ยังไม่กล้าคิดนะมองเห็นแล้วนะแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจโอ้แล้วมากับนี่เลยค่ะสิบไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรปัจจุบันน่ะทุกอย่างมันดูงานเยอะงานแน่นงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้เรื่องงานของคุณน่ะขึ้นแท่นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะน้องปลาพิมพ์บอกเลยว่างานดีมากแล้วดีเลิศเลยแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานเดินหน้าด้วยพอเดินหน้าปุ๊บคนนู้นก็เห็นโอกาสของคุณคนนี้ก็อยากหยิบยื่นอะไรมาให้อยากเชิญอยากชวนอยากอะไรต่อมีอะไรแล้วมิหนำซ้ำบางที
ค่ะ
สิ่งที่คุณได้ไปพูดไว้ก็มีความคืบหน้ามีความสำเร็จบางคนเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเรียกได้ว่าเออตอนนี้งานฉันก็ทำไม่ทันแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าไปพูดคุยอะไรกันไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งช่วงประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มติดต่อมาคุณก็เอ๊ะจะเอายังไงดีนะจะไปต่อดีไหมจะรับเพิ่มดีไหมแล้วงานที่ทำอยู่จะเป็นยังไงเหมือนตอนนี้ไม่แน่ใจไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมันเหมือนแบบไม่ได้สูญเสียความมั่นใจนะแต่มันเหมือนเรายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรเลยในเวลานี้เป็นแบบนี้เลยสำหรับคนที่เป็นลูกน้องคนที่ทำงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าโอ้มีคนมาชวนอะหรือมีคนมาอยากให้เราไปร่วมงานด้วยฉันจะทำยังไงดีหรือมีงานประจำทำก็มีงานพิเศษติดต่อมาฉันจะทำยังไงดีถ้ารับหมดฉันไม่ไหวแน่เลยถ้านู่นนี่นั่นเหมือนฉันน่ะจะต้องจัดระเบียบให้ตัวเองเอ๊ะลองดีไหมอะไรดีไหมเอาเป็นว่าถ้าคุณสามารถทำได้พิมแนะนำแบบนี้ว่าคุณควรจะลองทำคุณควรจะลองดูคุณควรจะลองคุยคือทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ที่เข้ามาดีหมดแต่อยู่ที่คุณจะจัดสรรเวลาไปได้ยังไงแค่นั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เหมือนฝุ่นมันยังฟุ้งอยู่
อ๋อภาพมันยังไม่ชัดไง
ภาพมันยังไม่ชัดเจน
เออเพราะนั้นวันนี้คุณเอง
เราเป็นเนื้อคู่กันนะเนี่ยพูดยังพูดเหมือน
เอ องอกกันตลอดเลย <laughs> นะ
พูดเหมือนกันพูดพร้อมกันอีกนะ
อืม อืมงอกกันตลอดเลยเราสองคนเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้แนะนำน้องปลาไปว่าถ้ายังไม่ชัดเจนถ้ายังไม่รู้สึกว่ายังไม่แน่ใจให้อ่ะเขาเรียกว่าพิจารณาในการลองไปก่อนในการอ่ะเริ่มไปก่อนชิมลางไปก่อนยังไม่ต้องไปรับทั้งหมดแต่ตัดโอกาสเลยอ่ะมิควรทำเนาะอืมงั้นเรามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะการเงินคูณเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ
โอ้โอ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะไอ้ที่เทียบเมื่อกี้บอกเลยว่ามีการเงินที่ด
ถามถึงการเงินแล้วเงินก็มาเยอะ
ี อืมแล้วก็มากับนี่เลยค่ะสามไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
เออไปข้างหน้าเลยนะตอนนี้บอกเลยว่าบางคนได้เทียบเชิญไปอีกบริษัทหนึ่งบางคนมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องงานเขาเรียกว่ามีการเสนอเงินเดือนที่สูงกว่ามีการเสนอผลตอบแทนที่ดีกว่ามีเรื่องเงินที่ดีกว่าเข้ามาเป็นตัวแปรในการพิจารณาของคุณคุณก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าอะไรยังไง
ค่ะ มีข้อมูลมีข่าวคราวเข้ามา
มีทุกอย่างตอนนี้เอาเป็นว่าน้องปลาเนี่ยนะสิ่งที่คุณเคยทำไว้ดิ้นรนไว้ทั้งหมดเมื่อช่วงปลายปีอ่ะตอนนี้เริ่มส่งผลแล้ว
ค่ะ
เริ่มดีกับคุณแล้วเพียงแค่ตัวคุณจะตัดสินใจยังไงแค่นั้นเองการเงินเดือนนี้ไม่มีปัญหาสำหรับรายจ่ายเพราะว่าอะไรดาวศุกร์ทับตัวคุณได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยตอนนี้ดาวศุกร์เป็นดาวเงินสดทับตัวคุณคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องรายจ่ายแน่นอนรายจ่ายคุณจ่ายได้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เรื่องงานเรื่องรายได้ของคุณคุณจะไปทิศทางไหนเพราะว่าถล่มทลายในการเข้ามาเหลือเกินนะอืมมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ความรักนี่ก็ขาเข้าก็ถล่มทลายเหมือนกันนะ มาเลยค่ะใบแรกเป็นนี่เลยค่ะแปดเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้นะดาวพระเกตเนี่ยเล็งลัคนาด้วยเนี่ยบอกเลยว่าคนมีคู่เนี่ยดิฉันก็ สันหลังวับวาบเลยนะบอกเลยเพราะว่าอะไรมีในลักษณะที่ว่าคนมาชื่นชอบเราอีกต่างหากนะแล้วมานี่เลยค่ะอีกใบหนึ่งกับหกเหรียญค่ะ
ค่ะ
แปดกับหกเลยมันดาวศุกร์กับดาวพระราหูที่ทับตัวคุณเลยตอนนี้สังเกตว่าพิมพยายามจะบอกว่าในเรื่องงานกับเรื่องเงินนะโอกาสดีความก้าวหน้าดีมากทุกอย่างดีหมดเลยนะแต่อยากให้ไปคุณก็ลังเลนู่นนี่นั่นอ่าเอาเป็นว่าดูเราแล้วฟังเราแล้วเชื่อเราว่าสองเรื่องนี้ไปข้างหน้าค่ะคุณอย่าลังเลอย่าไม่แน่ใจแต่เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วจงอยู่กับที่คนมีคู่อยู่แล้วอย่าทำผิดศีลธรรมคุณเป็นดาวพระฤหัสบดีถ้าคุณทำผิดศีลธรรมแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีจะลงโทษคุณชนิดที่ต้องบอกเลยว่าคุณเองจะมีอะไรที่หนักหนาตามมาในเวลานี้เป็นแบบนี้เลยทำไมต้องพูดไว้ก่อนทำไมต้องดักคอไว้ก่อนเพราะนี่เลยค่ะแปดเหรียญคือเนี่ยถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะแปดเหรียญคือไปเรื่อยๆนะคบไปนะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากอย่าไปนอกเส้นอย่าไปนอกลู่นอกทางนะอย่าไปนอกเส้นทางด้วยแล้วเนี่ยหกเหรียญก็คือเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มีคนอยากเข้ามาหรือบางสิ่งบางอย่างคุณเองอาจจะรู้สึกอึดอัดกับเอ่อเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะพูดไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ปรับสถานะอ่าปรับมิตรภาพทุกอย่างให้เป็นแค่เพื่อนก็พอแต่สำหรับแฟนของเราคู่ของเราก็คือคู่ของเราก็คือแฟนของเราเพราะฉะนั้นเหมือนเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนทุกอย่าง
ค่ะ
อืมนะคะสำหรับคนโสดตอนนี้บอกเลยว่าตอนนี้จะมีคนเข้ามาตลอดเลยคุณต้องรู้จักที่จะเลือกรู้จักพิจารณาจะคบหมดทุกคนจะคุยหมดทุกคนฉันก็ไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้คุยได้ก็คุยคุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยยังไม่ต้องรีบ
คือโฟกัสตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องความรัก
ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเส้นตรงค่ะอยู่กับที่ไว้ก่อนส่วนงานกับเงินแล้วก็พุ่งได้เลยนะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
บทสรุปคุณน่าอิจฉามาก The World ค่ะ
โอ้โอ
อ๋อไม่เป็นสองรองใครแน่นอน The World เนี่ยคือไพ่
มีโรคอยู่ในมือกุมมือไว้เลย่นะไม่ใช่ไม่ใช่กุมมือ
ใช ไพ่เดอะด้วยอืมเอ๊ะ
มือ กุมโลก
The World ทำไมหน้าเหมือนคุณเลยวันนี้ <laughs> เออหน้าก็สวยเหมือนคุณเลยนะวันนี้อืมแล้วก็มากันนี่เลยค่ะสิบไม้เท้าค่ะ
<laughs> อืม โอเคค่ะ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วบอกเลยว่าคุณไม่ได้ว่างพอที่จะไปนั่งพิจารณาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะวันนี้ให้คุณโฟกัสเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเลยเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการเงินสามสิ่งนี้เป็นสามสิ่งที่คุณโฟกัสแล้วคุณจะไม่ผิดหวังส่วนความรักขอให้นิ่งไว้ก่อนคืออย่าเพิ่งไปกระตกกระตากอย่าเพิ่งไปขยับเขยื้อนอะไรทั้งนั้นถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วให้คีปแค่คู่ก็พอแต่ถ้า
คือไปโฟกัสเรื่องจุดใหญ่ๆของชีวิตก่อน
อืม เออแค่นั้นเอง
แล้วจุดใหญ่ๆของชีวิตที่ควรโฟกัสตอนนี้คือเรื่องอะไร เรื่องงาน
อันนี้ The World มาบอกเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> นะ
เรื่องงาน
ถูกต้องค่ะ มาถึงช่วงนี้เลยค่ะสำคัญมากเลยเป็นช่วงที่ฉันจะได้พักสักทีนะ ลิต้า
<laughs>
Exclusive ค่ะ
อ่าช่วง Rita Exclusive ของเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของปีหน้า
อ่ะ อืม
อ่าริต้าจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ
เออเล่าเลยเพราะที่บอกดิฉันมาเนี่ยเป๊ะๆๆนะอ่าอืม
คือปกติแล้วเนี่ยในจักรวาลของเราเนี่ย มันก็จะมีดาวหลายๆดวงที่มีผลกับเราริต้าเชื่อในเรื่องของพลังงานทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ตัวเราไปที่โลกเราไปที่ดวงดาวเราไปที่จักรวาลหรืออะไรทั้งสิ้นมันสัมพันธ์กันหมดแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันเป็นปีที่สำคัญมากๆปกติแล้วเนี่ยริต้าจะยกตัวอย่างอย่างดาวเนี่ยนะคะเอาดาวใหญ่ๆที่มีผลกับชีวิตเราเนี่ยเขาเรียกว่า outer planet เนี่ยที่มีผลกับตัวเราแล้วก็มวลรวมในหมู่เยอะๆเนี่ยอย่างดาวพฤหัสเนี่ยกว่าจะครบสิบสองราศีเขาจะใช้เวลาเดินทางประมาณสิบสองปีถึงสิบสามปีโดยประมาณ
อืม
ดาวเสาร์ใช้เวลาประมาณยี่สิบแปดปีครึ่ง
อืม
ถึงยี่สิบเก้าหรือสามสิบปี แล้วก็ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสใช้เวลาเดินทางครบสิบสองราศีเนี่ยใช้เวลาแปดสิบสี่ปี
อืม
ดาวเนปจูนใช้เวลาเดินทางครบสิบสองราศีหนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปีโดยประมาณดาวพลูโตใช้เวลาเดินทางครบสิบสองราศีใช้เวลาสองร้อยสี่สิบหกปี แล้วดาวใหญ่ๆ ทั้งหลายที่ริต้ากล่าวมาทั้งหมดนี้ มีการย้ายราศี ปีหน้าทั้งหมดค่ะ
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยหรือเกิดขึ้นง่ายดาวใหญ่ๆในการที่จะย้ายราศีพร้อมๆกันในปีเดียวเนี่ยหายากมาก
ใช่
หายากมากคุณคิดดูกว่าแต่ละดาวกว่าแต่ละอย่างแต่ละแบบแต่ละการโคจรจะมีการย้ายราศีเนี่ยในการจะมาบรรจบครบหรือมีการย้ายพร้อมๆกันเนี่ยมันยากมากๆเพราะฉะนั้นลิต้าจะบอกว่า
อืม
ในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้าคนที่จะหวังให้เกิดเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆริต้าบอกตรงนี้เลยว่า คุณจะยังไม่เห็นค่ะ
อืม
แล้วจะเห็นอะไร
อ๋อ
แล้วจะเกิดอะไรอ่ะริต้าจะบอกแบบนี้
<chuckles>
แต่ละเรื่องราวแต่ละการโคจรของดวงดาวมันจะมีสตอรี่อยู่ในเรื่องราวอยู่ในสถานการณ์ของแต่ละดวงดาว ในการย้ายราศีครั้งนี้เนี่ยของดาวแต่ละดวงเนี่ย สิ้นปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่ริต้าจะบอกว่าคอนเซปต์เลยของปลายปีนี้และต้นปีหน้าคือคำว่า ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์อะไรคู่รักเหรอไม่ใช่
อืม
ความสัมพันธ์ของตัวคุณ กับอดีตของคุณ อดีตคือใคร อดีตคือตัวเรา
อืม
ตัวเราในปัจจุบัน ก็คือตัวเราณวันนี้ก็คือสิ่งที่สะสมมาจากอดีต รวบรวมมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ การกระทำต่างๆ รวบรวมมาเป็นเราในวันนี้คืออดีต
อืม
แล้วอดีตเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวมันจะมีดาวอยู่ ที่เวลาคนพูดว่าเป็นยุคนั้นยุคนี้ยุคลมยุคไฟยุคอะไรต่างๆ มันจะใช้เวลาประมาณ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบ ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ ดาวที่ว่ามีผลกับยุค ดาวที่ว่ามีการเดินทางไปพร้อมกับยุคต่างๆนานาที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคอ่ะ คือดาวพลูโตค่ะ
อืม
ดาวพลูโตจะมีการเปลี่ยนแปลงราศีจากปลายราศีองศาที่ ยี่สิบเก้า ราศีมังกรไปที่ศูนย์องศาราศีกุม แปลว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวไปอยู่ในองศาที่ ยี่สิบเก้า หรือองศาที่เปลี่ยนราศีเขาเรียกว่าเป็น analytic degree ก็คือเป็นองศาที่สำคัญมาก เป็นองศาที่มันจะมีตั้งแต่ศูนย์มาถึง ยี่สิบเก้า พอ ยี่สิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นองศาที่เหมือนกับว่าเราเรียนรู้มาจนจบแล้ว
อืม
เรียนรู้มาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาจนถึง ยี่สิบเก้า แล้ว แล้ว ยี่สิบเก้า คือให้ทุกคนคิดภาพตามริต้าแบบนี้ค่ะ องศาที่ ยี่สิบเก้า ของดาวพลูโตแปลว่าภาคต่อของละครเรื่องใหม่ ก่อนที่จะจบละครเรื่องเก่า ก่อนที่จะเป็นภาคสองคุณว่าภาคหนึ่งมันต้องทำไมก่อน
อืม ต้องจบไง
มันต้องจบภาคหนึ่งก่อน
อืม
ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการรับบทใหม่ มีการทำอะไรใหม่ๆ มีการภาคต่อของเรื่องใหม่ๆ แต่ว่าเรื่องเก่าแบบเก่าต้องจบลงไปแล้ว องศาที่ ยี่สิบเก้า แปลว่ากำลังจะเปลี่ยนเรื่องแล้ว
อืม
เปลี่ยนเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นภาคต่อหรือว่าเป็นเรื่องใหม่เลยก็ได้
อืม
กำลังจะก้าวเท้าไปสู่เรื่องใหม่ คือยังมีเท้าหลังอะยังอยู่ ยังก้าวไปไม่หมด
อืม
เริ่มก้าวไปแล้ว เปิดม่านเห็นแล้ว ว่าอ๋อเรื่องนี้มีต้นไม้อยู่ตรงนี้ มีบ้านอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้ มีอะไรอยู่ตรงนี้ ทุกสิ่งเรื่องราวสถานการณ์ฉากเฉิกต่างๆ ใครเป็นผู้กำกับนักแสดงร่วมด้วยมีใครบ้าง เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องแบบไหนอะไรยังไง เราเริ่มรู้เราเห็นแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าเราไม่ยอมก้าวออกมาจากม่านนั้น
อืม
เพราะว่ายังกล้ากล้ากลัวอยู่ ช่วงปลายปีนี้จะมีดาวอังคารที่ริต้าเคยบอกว่าแปลว่า action แปลว่าการลงมือ แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีการทำมุม opposite ทำมุม opposite แปลว่าทำมุมตรงข้ามกับดาวพลูโต ดาวพลูโตที่แปลว่าจบ
อืม
ที่แปลว่าเริ่มต้นใหม่ ที่แปลว่า transform ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อยู่ข้างใน สิ่งที่เป็นฝังจิตฝังใจที่อยู่ลึกๆ ที่มันเป็นความเศร้าความเจ็บปวดข้างใน เมื่อดาวอังคารมาเจอกับพลูโต แปลว่ากล้าเผชิญกับความกลัว
อืม
กล้าเผชิญกับความกลัว กล้าเผชิญกับสิ่งที่อยู่ข้างใน แล้วมันมี layer ไปอีกว่า แต่เผอิญณช่วงระยะเวลานี้ตั้งแต่ห้าธันวาคมจนถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ดาวอังคารถอยหลัง
อืม
ดาวอังคารถอยหลังแปลว่าคุณต้องย้อนกลับไปในเรื่องเก่าที่คุณเคยกลัวที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ กลับไปแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นสิ่งที่มันเคยอยู่มานานมากแล้ว มา
อืม
ณช่วงนี้คุณลองสังเกตดูมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณจะอยากเปลี่ยนแปลงจากข้างใน
อืม
เดี๋ยวริต้าจะบอกเลยหลังจากที่ข้ามเดือนธันวาคมไปเดือนมกราคมจะเป็นช่วงที่คุณจะอยากเปลี่ยนแปลงจากข้างในช่วงระยะเวลาเนี้ยตั้งแต่ประมาณธันวาคมมาเนี่ยอ่ะก็ยังเหมือนกับยังมีไฟอยู่ยังแบบอยากทำโน่นทำนี่ยังมีแรงอยู่แต่พอหลังจากมกราไปมันน่าจะแบบว่าฮึกเหิมมากกว่าเดิมเพราะเป็นช่วงปีใหม่
สนุกละงานนี้
แต่ไม่ใช่แต่คุณจะมีการฮึกเหิมในใจคือคุณจะกลับมาที่ในใจของคุณว่าอะไรกันแน่ที่เราอยากจะ
<chuckles> อืม
ตัดออกไป
อ่า
มันจะมีสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาคุณอย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพลูโตมาเจอกับดาวที่วงโคจรสั้นกว่าเนี่ยจำไว้เลยว่าดาวใหญ่ชนะเสมอ ดาวที่เดินช้าชนะเสมอแปลว่าคุณจะต้องมีการตัดจบจริงๆคุณจะต้องมีการเปลี่ยนจริงๆคุณจะต้องมีการตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆใครจะเปลี่ยนแปลงเรื่องไหนอะไรยังไงแล้วแต่ว่าใครเกิดลัคนาไหนสิ่งที่ริต้า
ใช่
รักมากในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ที่ริต้าศึกษาเรื่องศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยคือว่ามันสามารถลงลึกไปในรายละเอียดได้ว่าอ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าโชคดีเรื่องงานโชคดีเรื่องเงินแล้วงานด้านไหนล่ะ
อืม อืม
แล้วเงินเงินมาจากตรงไหน มาจากการเสี่ยงโชคมาจากงานหรือว่างานด้านไหนงานที่เป็นเกี่ยวกับการขายแล้วขายอะไร
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นรายละเอียดศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย บอกได้ในอย่างละเอียดมันก็เลยสามารถบอกได้ว่าณช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นมาเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดต่างคนต่างเดินต่างคนต่างโคจรแต่ไม่มีการทำมุม aspect กันเนี่ยมันไม่มีอะไร
อืม
มันจะไม่ได้ trigger อะไรขึ้นมาแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการมาทำมุมกันปุ๊บเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นมาลิต้าเสริมให้อีกนิดหนึ่งลิต้าทำปฏิทินเอ่อปฏิทิน Lucky Calendar นะคะ
อืม
ของสิบสองราศีเนี่ย ช่วงคนที่เป็นเป็นธาตุลมธาตุไฟทั้งหลายอ่ะวันดีๆวันมงคลเต็มไปหมดเลย
อ่ะแน่นอนอืม
อ่าวันเต็มไปหมดเลยแต่พวกที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำเนี่ยจะ
จะน้อยหน่อย
จะจะนิ่งๆจะเงียบๆในช่วงต้นปีนี้สิ่งนี้บอกคุณแบบนี้ค่ะ
อ่าจะน้อยหน่อย
ตอนนี้ดาวต่างๆดาวทั้งหลายจะอยู่ในพวกของเอ่อคนที่มีธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟเป็นหลักคนที่มีธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางรูปธรรมทางกายภาพให้เราเห็นเยอะมาก
อันนี้เขาเปลี่ยนอยู่นะ
อ่าในทางรูปธรรมให้เราเห็นเยอะมาก แต่ว่าพอหลังจากที่กลางปีไปคนที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันแต่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก
<laughs> อืม
ภายในแล้วก็ความสุขมากขึ้น เท่ากับว่าตอนนี้คนที่จะมีการฉูดฉาดเห็นได้ชัดก็คือคนมีธาตุลมธาตุไฟ แล้วธาตุลมธาตุไฟอันนี้คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นธาตุลมธาตุไฟอาริต้าบอกแบบนี้ สิบสองราศีเนี่ยจะมีทั้งหมดดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟธาตุดินก็จะมีพฤษภมังกรกันธาตุลมก็จะมีมิถุนตุลกุม
อ่า
ธาตุน้ำก็จะมีมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูอ่ะแล้วคราวนี้คนจะชอบถามว่า ทำไมเกิดในไทยเป็นราศีนี้ในแบบโหราศาสตร์ไทยเป็นราศีนี้แต่ในแบบของตะวันตกเป็นแบบนี้สากลเป็นแบบนี้ ในแบบไทยจะใช้จุดศูนย์กลางหรือว่าจุดโฟกัสจุดนับการเดินทางเนี่ย จากมุมมองของดวงอาทิตย์แต่ในในแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือว่าโหราศาสตร์สากลจะใช้เป็นภาพรวมทั้งหมดโดยใช้มุมมองจากโลกเพราะโลกอยู่ตรงนี้การโคจรของดาวที่อยู่รอบๆโลกทำไมถึงเดินเหมือนเดินถอยหลังทำไมถึงมีการเดินถอยหลังเดินหน้าโน่นนี่นั่นเพราะมันมีความเร็วต่างกันแล้วองศาของโลก ก็มีการเอียงด้วยในการคำนวณในแบบของริต้าจะใช้คำนวณในแบบว่า หักค่าความเอียงของโลกด้วยแล้วก็ณวันที่เราเกิดจริงๆเนี่ยลงลึกไปตามนั้นจริงๆตามองศาของนาซาเลยแบบนั้นมันถึงแตกต่างแต่ว่าในทางแบบโหราศาสตร์ไทยในทางแบบโหราศาสตร์ไทยคือ เอาดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางมันถึงต่างกันแต่มันไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
มันต่างกันนิดหน่อย
มันมีแค่ความคลาดเคลื่อน
อ่ามันมีความคลาดเคลื่อนแต่ว่าภาพใหญ่
อืม
ภาพใหญ่คือพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบว่าสูตรอาหารทำเค้กเนี่ยออกมาเป็นเค้กเหมือนกันแต่สูตรการที่จะเดินไปเนี่ยต่างกัน
อืม
ต่างสูตรกันเท่านั้นเองริต้าจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะดูกับใคร
อืม
ดูแบบไหนอาจารย์ท่านไหนศาสตร์แบบไหนอ้างอิงตามไหนดูตามเดิมค่ะ ดูตามเดิมเลยอย่างเช่นอ่ะอย่างของเคยดูสถานีโหราศาสตร์แบบไหน
อา
ดูตามนั้น
ใช่
ที่พูดมาจนถึงจุดนี้เพราะจะบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี้ยมันจะมีนิวมูนที่ลัคนาราศีมังกร
อืม
แล้วพอลิต้าคำนวณให้ว่าใครเป็นลัคนาอะไรปุ๊บเนี่ยลิต้าจะมาบอกว่าการที่คุณจะขอพรของปีหน้าสำหรับของคุณประจำลัคนาคุณน่ะ ให้ขอเรื่องอะไร วันไหนกี่โมง ตอนไหนโฟกัสเรื่องอะไรแตกต่างกันไปตามลัคนา โดย คนที่อ่ะสนใจที่จะสั่งเข็มทิศดวงชะตา
อืม นี่เลยค่ะ
ริต้าจะคำนวณให้ว่าคุณเป็นลัคนาอะไร
อืม
คุณจะได้รับการคำนวณสองรูปแบบ หนึ่งรูปแบบคืออาจารย์พิมพ์จะคำนวณให้คุณแบบนี้
แบบไทย
อ่า แบบไทย ส่งวันเดือนปีเกิดมาเวลาเกิดสถานที่เกิดมา หนึ่งข้อมูลของคุณ คุณได้สองแบบ
อืม
แบบหนึ่งเป็นแบบไทย ส่วนของริต้า สิ่งที่คุณจะได้รู้คือ คุณจะรู้ว่าคุณลัคนาอะไรในแบบตะวันตกในแบบสากล พอคุณรู้ลัคนาปุ๊บ แล้วคนที่ซื้อไปแล้วด้วยนะคะ คุณมาร์กไว้เลยว่าคุณลัคนาอะไร เดี๋ยวคลิปหน้า ริต้าจะมาบอกว่าช่วงปีใหม่ ให้คุณอธิษฐานแบบไหน ทำแบบไหนเวลายังไง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องราวใหม่ความรู้ใหม่ที่ริต้าเอามาแชร์ ให้คุณเพราะไม่เคยบอก จริงๆ อันนี้มันเป็นความรู้ถ้าทุกคนจำได้ริต้าเคยพาลูกค้าไปมูยัน
อืม
ดี เอ็น เอ
อืม
อ่า มูยัน ดี เอ็น เอ จะมีการจะจะบอกว่าณช่วงระยะเวลานี้ เอ่อเหมาะสมกับลัคนาราศีไหน ควรจะอธิษฐานเรื่องอะไร เวลาอะไรกี่โมง และจะต้องทำยังไงบ้าง โน่นนี่นั่นรายละเอียด เดี๋ยวริต้าจะมาบอกในคลิปหน้า เป็นคลิปของเดือนมกราคมนี้แหละ
อืม
ของเดือนมกราคมนี้แหละ
อืม
แต่ว่ามันเป็น
แต่เป็นจักรราศี
อ่าในจักรราศี
อ่า
โดยที่คลิปของจักรราศีของเดือนมกราคมจะออกให้คุณภายในเดือนธันวาคม เพื่อคุณที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อ๋อ
แล้วทำไมคุณจะต้องถามว่ามันพิเศษอะไร ทำไมถึงจะต้องซื้อ ทำไมถึงจะต้องรู้ รู้แล้วมันดียังไง ริต้าจะบอกให้แอบกระซิบให้ นิวมูนครั้งเนี้ย มันเป็นนิวมูนที่เกิดที่ราศีที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิต ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิตแล้วมีดาวที่มาทำมุมส่งเสริมให้คุณ แล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเรื่องเรื่องนี้จะสำฤทธิ์ผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคุณศรัทธาพอ ถ้าคุณมั่นใจพอ แล้วก็คุณทำถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการพอ มันจะสำเร็จเมื่อไหร่ เราจะเห็นผลเมื่อไหร่ มันจะบอกแบบนั้นได้เลยค่ะ
อืม
พูดมาทั้งหมด กลับมาตรงนี้
อืม อ่า
<laughs> พูดมาทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าก่อนที่จะคำนวณอะไรขึ้นมาเนี่ย เราเราเอาความรู้ความสามารถของเราทั้งหมดทั้งหลายของเรามาเพื่อที่จะอยากให้คุณเติบโตไปข้างหน้าในชีวิตได้โดยผ่านเข็มทิศดวงชะตาอันนี้ปลายปีแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
นี่ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะคะกำลังจะหมดเวลาแล้ว
กำลังจะหมดเวลาแล้ว เพราะเราทำแค่สิ้นปีนี้อืม
ทำแค่สิ้นปีค่ะ เพราะว่าในการคำนวณมันจะต้องมีการคำนวณจริงๆ
มันเป็นดวงของรายบุคคลเลยแล้วที่สำคัญ
เออ อ่ามันเป็นการคำนวณจริงๆ
คือเราอยากให้ทุกคนที่สนับสนุนเราเนี่ย ที่ซื้อปฏิทินด้วยหนังสือเข็มทิศดวงชะตาด้วย
อืม
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาปีหน้าเลย อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานี้
อ่า
นะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็ตัดสินใจซะ เพราะว่าไม่ได้ทำบ่อย
อืม ปีละครั้งนะคะ
ปีละครั้งเท่านั้น ที่พูดมาทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทและ
เดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้น
อ่า แล้วก็ถ้าส่งอีกก็บวกอีก หกสิบ บาท เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ